พี่ราคาเนี่ยบวกโอเคทุกอย่าง555,000พอไหวไหมพี่
ขอสัก600,000ได้ไหมครับ
หน้าร้าน เอส ปากน้ำอยู่ที่โรงแรมคาซาแกรนด์โฮเทลสมุทรปราการ ลูกค้าสามารถเข้า Google แล้วก็พิมพ์ปักหมุดมาที่ร้าน เอส ปากน้ำได้เลย ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ โอเคครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้คือพระพี่หมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากอ่อนนุชครับผม
เต็มเลย อันนี้พี่ตั้งราคามาไหม
ก
ได้
็
ดูราคามาไหม
ยังเช็คมาอยู่ครับก็เลยไม่มั่นใจ
งั้นเดี๋ยวผมจะลองทำราคาให้พี่ก่อน
ครับผม
นะว่าเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวผมทำราคาเสร็จปุ๊บ
ครับ
ถ้าราคามันได้ไม่ได้ค่อยมาต่อรองกัน
ได้ครับผม
เพราะว่ามันจะมีทั้งแบบดูมันจะมีย่อยๆด้วย แล้วก็หลักๆด้วย
ครับ
พวกเนี้ยเป็นพระหลักพัน
ครับผม
ย่อยๆโหบางอันนี่ ทองแพงกว่าพระนะพี่
ครับ
<laughs> นี่ทองนี่เป็นหมื่นแต่พระหลักพันเนี่ย
ครับ
A few moments later.
มีชุดเนี้ยย่อยๆอ่ะผมอ่านประมาณ30,000 ทั้งหมดเลยนะชุดเนี้ย
ครับ ครับผม
พี่ลองเดี๋ยวผมจดไว้ก่อนนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าราคา ค่อยว่าอะไรอีกทีพรุ่งนี้พี่ตั้งราคาไหมหรือให้ผมตีให้เลย
พี่ตีให้เลยก็ได้ครับ
ผมตีแบบทีเดียวเลยนะ
ครับผม
อันนี้ตัวพระองค์ละ25,000 ไม่รวมทอง
ครับ
ทองน่าจะองค์น่าจะประมาณ4,000ก็องค์ละ30,000 สององค์อ่ะ 60,000ปู่โต๊ะสององค์60,000อันนี้เหรียญ
ครับ
ห่วงเชื่อม ตัวพระประมาณ40,000ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าสวยๆ50,000-60,000
ครับ ครับผม
ทองน่าจะ10,000กว่าบาท อันนี้ผมประเมินประมาณ55,000
ครับ
อันนี้บางขุนพรหม09พิมพ์ใหญ่ธรรมดา
ครับ
อันนี้มหาเสน่ห์อันนี้จะแพงกว่า2อันเมื่อกี้
ครับผม
อันนี้ประมาณ40,000ชุดนี้เป็นรุ่น3นะพี่
ครับผม
รุ่น3 3องค์ มีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวย
ครับ
น้ำเต้า รุ่นแรกสภาพโอเคอันนี้สัก18,000ที่บ้านยังมีพระเยอะไหมพี่
ก็พอมีอยู่เหลืออยู่ครับ
ต้องไปดูแล้วเนี่ยพระพี่แท้หมดเลยเนี่ยทุกองค์เลย
ครับผม
A few moments later.
ผมบวกได้เนี่ย521,000 ตรงไหมพี่
ครับผม ก็จะเสร็จสักครู่ครับพี่ตรงครับพี่
เนาะแล้วก็ตลับทอง 17.7 กรัม อันนี้ซื้อที่กรัมละ1,900แล้วกันนะ
ได้ครับ
น่าจะขายได้กรัมละ2,000พี่ราคาเนี่ยบวกโอเคทุกอย่าง555,000พอไหวไหมพี่
ขอสัก600,000ได้ไหมครับ
สัก570,000แล้วกันพี่บวกไป15,000แล้วกัน เนาะ
ขออีกสักนิดนึงอ่ะพี่ ได้ไหม ขอเพิ่มอีกสัก10,000
580,000
ครับผม
อ่ะโอเคโอเคได้ครับ
ได้ครับ
580,000แล้วเอาเงินสดหรือโอนพี่
โอนก็ได้ครับ
โอนก็ได้นะ
ครับผม
โอนให้ของพี่เป็นแบงค์อะไรครับ
เป็นกสิกรครับผม
A few moments later.
โอเคโอนไปแล้วครับพี่เรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวพี่ลองเช็คยอดดูก่อน
ครับเข้าเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะพี่
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะ
ครับ
จ้า ถ้ามีอะไรก็เอามาดูเพิ่ม
ครับผม
ที่มีไลน์ผมแล้วใช่ปะ
มีแล้วครับ
มีอะไรก็ถ่ายรูปมาก็ได้
ได้ครับ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ